วหนึ่งเรียกวสองวหนึ่งเรียกวสองทราบระเปลี่ยน
ทราบระเปลี่ยนขอบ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 
ตอนนี้ที่สถานีตำรวจมีเรื่องหรือเปล่าคะ
มีเรื่องมากเลยขอบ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 
นั่นไงว่าแล้วเชียวว่าจะต้องมีเรื่องไม่งั้นแล้วก็เจ๊กับหัวหน้าไม่โทรตามแน่นอนเลยอะ
เมื่อกี้รถอะไรอะพี่ฝน
ฮะรถอะไรไม่ทันได้ดู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แค่สถานีตำรวจแล้วหรอมั้ง
แย่แล้วในเมืองก็เกิดเหตุงั้นเหรอ
เฮ้ยอะไรอะโอ้ย
โอ้โห มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มีแล้วขับก็ไปทำไม
อ้าวถ้าเราไม่ขับเข้าไปเราจะรู้กันได้ยังไงว่าในเมืองมีเรื่องหรือเปล่า
แต่ว่าลูกแตงโมอันเบอเร่อเลยนะพี่ฝน
ลูกแตงโมอย่างเดียวที่ไหนเป็ดมาจากไหนกันน่ะ
ทำไมมีใครมาปล่อยเป็ดไว้ตรงนี้เต็มไปหมดเลย
หรือว่าสกีบิดี้หรือเปล่า
บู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 
อือหือโอ้โหโอ้โหนี่มันลูกอะไรกันแน่เนี่ย
พี่เอกว่าน่าจะเป็นสกีบิดี้แน่นอนเลยเนี่ย
บออือหือนายได้กินสกีบิดี้ไหมอ่ะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอว่าไงอ่ะ
โบบอกว่านี่มันกลิ่นห้องน้ำ
กินห้องน้ำงั้นเหรอ
ใช่แล้วนี่ก็เป็นอุปกรณ์ในห้องน้ำด้วย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ Skibidi Toilet จะต้องมาถล่มเมือง
พี่ฝนขับดีๆหน่อยพี่เอกเวียนหัว
อือหือโอ้โห แตกกระจายไปหมดเลย
แล้วแตงโมนี่เป็นอุปกรณ์ห้องน้ำตอนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นลูกบอลในห้องน้ำไง
อ๋อเป็นลูกบอลในห้องน้ำนี่เอง
อ้าวแย่แล้ว
เออเรียบร้อย
รถหงายไปเลยอ่ะ
รถหงายแล้วทำไงดีอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็เราวิ่งไปกันดีกว่า
บูบูบู
โบ้เป็นไงมั่งอะโบ้
โบไม่เป็นไรหรอก
แล้วนายอะ
ฉันเป็นนิดหน่อย
นายเป็นอะไรเหรอปุ๊กปิ๊ก
ฉันเอาขาออกจากตัวเจ้าโบไม่ได้
ฮะ นั่นไงฉันเห็นแล้ว Skibidi Toilet บุกสถานีตำรวจ
รอด้วยพี่ฝน
มาเร็วเข้าเราจะต้องไปช่วยเจ๊กับหัวหน้าก่อนนะ
นั่นเขายึดสถานีเราไปแล้วเหรอ
ใช่แล้วเขายึดสถานีตำรวจของเราอีกแล้วแบบนี้พี่ฝนจะต้องไปจัดการ
เอ้า เราจะจัดการเขาได้ยังไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนก็แล้วกัน โอ้โหคราวนี้มาแบบยิ่งใหญ่ใส่หมวกตำรวจมาด้วยงั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อนเขาเป็นสกิบิดี้คุณตำรวจหรือเปล่า
สกีบิดี้คุณตำรวจที่ไหนล่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอเนี่ย
เขาเป็นวายร้ายหรือเปล่า
เขาเป็นวายร้ายเลยเหรอ
ใช่แล้วอย่างนี้พี่ฝนจะต้องขึ้นไปคุยกับเขาสักหน่อยแล้วโมโห
อ้าวอยู่ดีๆก็โมโหเขาเฉยเลย
มายึดสถานีตำรวจของเราแบบนี้ได้ยังไง
บูบูบู
บอกว่าไงอะปุ๊กปิ๊ก
อย่าลืมแวะซื้อไก่ทอด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เลยปุ่มกดชักโครก
โอ้ใครบินขึ้นมาหาฉันนี่
ฉันเองคือตำรวจ
เออตำรวจเหรอดีจ้าตำรวจ
นายมายึดสถานีตำรวจแบบนี้ฉันจะกดชักโครกแล้วนะ
เอาก็ฉันเป็นสกีบิดี้ตำรวจฉันก็ต้องยึดสถานีตำรวจดิ
นี่แน่นี่แน่กดชักโครกเลยปุ๊กปิ๊ก
กดทำไมอ่ะ
กดไงให้เขาหายไป
เอาปุ่มมันแข็งอ่ะ
ปุ่มมันแข็งงั้นเหรอนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ไง
โอ้ อะไรมาสะกิดหน้าเนี่ย
นี่ไงถ้านายไม่ยอมไปจากสถานีตำรวจฉันจะกดชักโครกนายให้ออกไปเลยนะ
กดฉันได้ไงฉันเก่งออก
นายไม่เก่งแล้วตอนเนี้ย
เพราะว่า
เพราะว่าฉันจัดการนายได้แน่นอน
เอาจัดการฉันเลยเหรอ
ใช่แล้วฉันจะกดชักโครกให้นายหายไป
เออคิดว่าทำได้ก็เข้ามาดิ
ทำได้แน่นอนพี่เอก
ฮะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะกดชักโครกนะ
เอากดชักโครกเขาได้ไงอ่ะ
เอากดได้แน่นอนพร้อมนะเดี๋ยวนะถอยหลังก่อน
เอาเลย
หนึ่งสองสามกดชักโครกบุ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 ก
ไอ้นั่นมันนับเดินหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหายไปแล้ว
เขาหายไปแล้ว
ใช่แล้ว
อืมแต่ว่าตอนที่เขามายึดสถานีตำรวจเขาก็สร้างสวยดีนะ
เออเขาก็สร้างสวยใช่แล้วงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า Skibidi Toilet ถล่มเมืองของเราบ่อยมากเลยพี่หวันจา มีความคิดอะไรบางอย่างนิดหน่อย
บินขึ้นไปทำอะไร
นี่เลย
ทำอะไรอ่ะ
พี่หวันจะสร้างนี่เลย Skibidi Toilet ถล่มเมืองบ่อยจะสร้างผู้พิทักษ์
ใครคือผู้พิทักษ์ของพี่ฝนนะ
นี่ไง Speaker Man
สปีกเกอร์แมน
ถูกต้องเลยเป็นไททันด้วยไททัน Speaker Man
ไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยนะ
ใช่แล้วตอนนี้สถานีตำรวจของเรากลายเป็นสีแดง
โอ้โหนั่นอะไรอ่ะ
นี่ไงไททัน Speaker Man
อืมจะสร้างไททันสปีกเกอร์แมนขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะ
ถูกต้องไว้ให้เขามาพิทักษ์กรมตำรวจของเรา
โอ้โหพี่ฝน
ทำไมเหรอ
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
<laughs> ทำใหญ่โตอีกแก
<laughs> เดี๋ยวพี่ฝนจะจัดการเลยนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตอนนี้เรามีส่วนลำตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อนไททัน Speaker Man นี่เขาสีอะไรนะ
สีแดงล้วน
อ่านั่นแหละสีเหมือนพี่ฝนชัดๆ
สีเหมือนพี่ฝนอีกต่างหาก
ถูกต้องแหละเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเป็นฮีโร่
เป็นฮีโร่ด้วย
ถูกต้องสีแดงเหมือนพี่ฝนเป็นฮีโร่
มันคุ้นๆชอบกล
แล้วก็อันนี้มีมือด้วยขอบอก
อ่ารู้แล้วว่ามีมือ
มือของเขาจะเป็นสีดำ
อืมมือเขาใส่ถุงมือก็ต้องเป็นสีดำมาดิ
ถูกต้องหลังจากนั้นนะที่เราสร้างตัวเขาเรียบร้อยสร้างมือสองข้างแล้วเราจะต้องมีอันนี้เลยที่สำคัญที่สุด
อะไรอ่ะ
ลำโพง
ลำโพง
ถูกต้อง Speaker Man เขามีลำโพง
อันนั้นน่ะเข้าใจแต่ว่าลำโพงเขาอยู่แนวตั้งไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวสิรอแป๊บหนึ่งกำลังปรับอยู่เน่ๆแบบนี้เลยนะนี่ได้แล้ว
หมุนได้ที่ไหนแล้วหมุนให้มันตรงๆเลย
<laughs> ใจเย็นก่อนนี่มาเป็นแผงเลยเห็นหรือเปล่า
โอ้
โอ้ยอย่างใหญ่โตใหญ่โต
นี่งานแห่แล้วรถงานแห่
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ Speaker Man
นี่เหมือนเลย
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนครั้งก่อนที่เพกทำเลย
พี่เอกทำที่ไหนพี่ฝนทำ
ครั้งที่แล้วที่พี่เอกเป็น Speaker Man ไง
นี่ไงได้แล้วเรียบร้อย
โอ้โห ต้องมีเฟืองมีไฟมาส่องสว่างด้วยนะ
เป็นไงบ้างไงอย่างเท่เลยใช่หรือเปล่า
ใหญ่โตตลอดเลย
ถ้าใหญ่โตแน่นอนเป็นไงบ้างสวยมะ
สวยดีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ดูมันว่าจะมีอะไรบางอย่างแปลกๆไปนะเนี่ย
มีอะไรเกิดขึ้นนะพี่ฝน
เดี๋ยวก่อน ตรงนั้นไฟตรงนั้นอ่ะพี่ฝนทำเอาไว้พิเศษเลยนะ
เรดาร์จับสิ่งเคลื่อนไหวผิดปกติได้
นั่นไงพี่ฝนคิดไว้แล้วเรดาร์อันเนี้ยพี่ฝนตั้งใจเอาไว้เลยว่าถ้ามี Skibidi Toilet มาถล่มเมืองแล้วก็จะมีแสงวิบวิบวับวับวิบวิบวับวับออกมา
แจ้งเตือนตำรวจทุกท่าน ตอนนี้สกีบิดี้
ตำรวจทุกท่าน
ได้บุกเข้ามาในเมืองของเราแล้ว
บุกเข้ามาในเมืองซากุระงั้นเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
ฮะ แย่แล้วจริงๆด้วย Skibidi Toilet บุกเมือง
ระยะทางอยู่ในรัศมีหนึ่งตารางกิโลเมตร
หนึ่งตารางกิโลเมตรมันแค่ไหนอ่ะ
ฉันว่าก็ทั้งเมืองอะตารางกิโลเมตรเราอะ
เดี๋ยว ฉันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่งั้นเอาอย่างนี้เปิด จี พี เอส ไปดีกว่า
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
เขาบอกคลุมเครือมากเลย
อ๋อพี่ฝนไม่เข้าใจงั้นเราเราไปดูแถวแถวนี้ตาม จี พี เอส ที่เขาบอกก็แล้วกันนะ
อ๋อ อันเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกกดเลยเร็วเข้า
กดอยู่เขาบอกว่าตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาตรงหน้าโรงเรียนอ่ะ
เลี้ยวขวาตรงหน้าโรงเรียนงั้นเหรอ
ใช่แล้วแถวแถวนั้นก็จะเป็นโอ้เขาเรียกว่าอะไรนะแถวแถวบ้านคนรวยนี่นา
บ้านคนรวยงั้นเหรอ
ใช่แล้วถ้าเลี้ยวขวาไปทางนู้นนะ
เลี้ยวขวาไปทางนู้นแล้วมีตรงไหนอีกอ่ะ
โอ้มีหลายที่เลยอ่ะพี่ฝน
มีหลายที่เลยงั้นเหรอ
ตอนนี้ตัวสกีบิดี้เคลื่อนที่ไปมาแต่มีจุดใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะ
มีจุดใหญ่ๆงั้นเอาอย่างนี้เปิด จี พี เอส ไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวพี่ฝนขอดูอะไรบางอย่างนิดนึงดีกว่านะ
ได้เลยเจ้าตัวใหญ่นี่รู้สึกว่าจะเริ่มออกมาจากท่อระบายน้ำตรงนั้นแล้วอ่ะ
ฮะออกมาจากท่อระบายน้ำงั้นเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้อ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 ฉันจะตามหาสกีบิดี้ทั้งหมดรวบรวมมาเป็นพรรคพวกแล้วเอาไปใช้งานในการถล่มเมืองซากุระ เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าตรงนี้จะได้กลิ่นอยู่เหมือนกัน
Skibidi Skibidi บูมบูม
มาเลยบุ้มบุมนี่คือหมู่บ้านคนรวยเพราะฉะนั้นเจ้าโถส้วมคนรวยต้องอยู่ตรงนี้แน่นอน
Skibidi Skibidi บูมบูม
ฉันจับสัญญาณได้แล้วนั่นไง
Skibidi Skibidi boom boom
นี่เจ้าหัวตั้งสีแดงมากับฉันเดี๋ยวนี้
Skibidi Skibidi boom boom รอนานแล้ว
รอนานแล้วก็ดีเลยมาพวกเราจะไปแก้แค้นให้คุณสกิบิดี้ตำรวจเมื่อตะกี้นี่นะ
Skibidi Skibidi boom boom
อ๋อมีที่ไหนต่ออีกนะโอ้โหฉันจับสัญญาณชีพได้แล้วอีกหนึ่งต่อ
หัวหน้าครับเราจะไปที่ไหนล่ะครับ
เราจะตรงไปที่โรงแรม
โรงแรมสุดหรู Skibidi Skibidi boom boom
ถูกต้องที่โรงแรมสุดหรูมีสกีบิดี้ที่น่าจะแข็งแกร่งอยู่อีกหนึ่งตน
โอ้โหที่นี่โรงแรมใหญ่โตมากเลยไม่เคยเข้ามาก่อนเลยนะครับบูมบูม
ที่นี่เขาเรียกว่าโรงแรมเชอรี่
Skibidi Skibidi boom boom
ฉันได้กลิ่นอยู่แถวนี้นะ
อยู่ไหนแล้วครับหัวหน้า
นายได้กลิ่นหรือเปล่า
ได้กลิ่นส้วมชัดเจนเลยครับหัวหน้า
อยู่ในนี้แน่เลย
Skibidi Skibidi boom boom
ออกมาเดี๋ยวนี้สกีบีดี้โรงแรมเชอรี่
Skibidi Skibidi boom boom
อืมฉันได้กลิ่นอยู่แถวนี้นี่นา
ผมได้ยินเสียงด้วยครับหัวหน้า
อ้าวเธอมาหลบอะไรอยู่ตรงนี้ตามออกมาเร็ว
Skibidi Skibidi boom boom
คราวนี้เราก็ได้พรรคพวกมาเป็นสองสามคนละ
หัวหน้าคะเราจะไปที่ไหนกันต่อล่ะคะ
อืมตอนนี้สกีบิดี้ที่แข็งแกร่งอีกสองตนอยู่ในโรงเรียน
อยู่ในโรงเรียน Skibidi boom boom
มาเร็วๆเข้ามัวแต่ร้องเพลงอยู่นั่นเดี๋ยวไม่ทันนะเนี่ย
เขาบอกให้ร้อง Skibidi boom boom
ทำไมชักโครกของเรามันตกลงไปอยู่ในถนนครึ่งหนึ่งอ่ะ
คือว่าตอนนี้ชักโครกของพวกเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหัวหน้า
ฉันจะต้องยึดเมืองนี้แล้วเอาตังค์ไปซื้อชักโครกใหม่ที่ดีกว่านี้ให้ได้
ดีมากเลยครับหัวหน้าผมละขัดสนใจมากเลยครับข้องใจมากเลยทำไมพวกเราจะต้องตัวเล็กแบบนี้ด้วยล่ะครับหัวหน้า
ก็เพราะว่าเราไม่มีชักโครกใหม่พอกับขนาดตัวของเราเราเลยต้องย่อตัวเราให้เล็กลงนะสิ
คราวหน้าเราจะมาพร้อมชักโครกใหม่แล้วก็มาถล่มเมืองใช่ไหมครับหัวหน้า Skibidi boom boom
ก็ใช่อยู่นะในโรงอาบน้ำตรงนี้ฉันจำได้นะว่ามีเจ้าตัวเล็กอยู่ป่านนี้ตัวใหญ่แล้ว
Skibidi boom boom ไหนล่ะคะชักโครก
นั่นไงอยู่ในห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายนั่นแหละฉันได้กินอยู่
Skibidi Skibidi boom boom
ออกมาเดี๋ยวนี้
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ่าดีมากตอนนี้เราก็มีสมัครพรรคพวกรวมกันแล้วหนึ่งสองสามสี่คนแล้ว
เราจะไปถล่มเมือง Skibidi boom boom
เราจะไปถล่มเมืองเมื่อกี้ฉันบวกเลขผิดทำไมไม่เห็นทักกันบ้างเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าบูมบูม
เอาเราได้ห้าตัวแล้วมาพร้อมแล้วนะฉันจะไปจัดการคนในเมืองแล้วโดยเฉพาะเจ้าตำรวจสองคนนั่น
Skibidi Skibidi boom boom จัดการจัดการเลย
เดี๋ยวก่อนนะในนี้ฉันได้กลิ่น
Skibidi boom boom
โอ้เจ้านี่ก็อยู่นี่ด้วยแล้วไม่เจอกันต้องนานนะเนี่ย
พักพวกพร้อมแล้วหัวหน้าสกีบิดี้บูมบูม
ตอนนี้เรารวบรวมได้หกตัวแล้วลุยกันเลยดีกว่า
ข้างหน้านั่นอะไรนะครับหัวหน้าบูมบูม
โอ้โหไปจัดการเจ้าพวกตำรวจนั่นเลยดีกว่า
พวกตำรวจใจร้ายแล้วครับหัวหน้าบูมบูม
พี่ฝนนั่นผอ.เขาสั่งโถส้วมมาใหม่เหรอ
ไหนอะ
นั่นไงกระโดดออกมาเต็มตรงนั้นเลยอะ
ฮะเดี๋ยวก่อนไม่ใช่แล้วนั่น Skibidi Toilet นี่นา
ฮะ Skibidi Toilet
ใช่แล้วเหมือนกับที่ Speaker Man เขาบอกเราเลยอะ
เตรียมตัวเข้าจัดการเจ้าพวกนั้นกันได้เลย
Skibidi Skibidi บูมบูม ไม่มีทางซะหรอก Skibidi Toilet จะมาจัดการเมืองซากุระถ้าอย่างนั้นแล้วก็ในฐานะที่พวกฉันเป็นตำรวจฉันจะแปลงร่าง
แปลงร่าง
พวกปิ๊กบ้อคราวนี้พวกนายแปลงร่างด้วยก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวฉันจะแปลงร่างได้เลยแต่เอ๊ะกล้องฉันไม่มีนี่นะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันใช้อันนี้ไปก่อนปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
อันนั่นแหละ
กล้องมือถือเนี่ยนะ
<laughs> เดี๋ยวอันนั่นแหละปุ๊กปิ๊ก
โถ่เอ้ยทำไมของฉันนึงได้แต่ของแบบนี้เนี่ย
ทำไมอ่ะของนายดีที่สุดเลยนะไฮเทคที่สุดเลยขอบอก
ไฮเทคที่ไหนอันนั้นมันแรงกว่าตั้งเยอะแยะ
ฉันจะจัดการ Skibidi บูมบูมก่อนแล้วกัน
โอ้เจ้านายครับนู่นนะมนุษย์หัวกล้องมาแล้วครับ
นี่แน่ฉันคือมนุษย์หัวกล้องส่วนเพื่อนของฉันก็เป็นมนุษย์หัวกล้องแล้วก็มนุษย์หัวโทรศัพท์ด้วย
ฉันเป็นมนุษย์หัวโทรศัพท์
Skibidi Skibidi บูมบูม
พวกเราจัดการเจ้าพวกนั้นเลยเร็วเข้า
พวกเราสู้เลย Skibidi บูมบูมโอ้โหโอ้โหแย่แล้วหัวหน้าครับตอนนี้พวกเราสู้เขาไม่ได้โถส้วมของพวกเรายังไม่ได้อัปเกรด
เออจริงด้วยเออก็ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวคราวหน้าอัปเกรดมาจะตัวใหญ่กว่านี้แน่นอน
ปุ๊กปิ๊กนายจัดการโถส้วมตัวเล็กๆแบบนี้แล้วเข้า
โอ้ยหลบหน่อยครับผมจะไปกินหมูปิ้ง
อือโอ้โหแย่แล้วแบบนี้ไม่ได้การพี่ฝนจะจัดการให้เรียบร้อยไปก่อนก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวถ้ามาตามเจ๊กับหัวหน้ามาช่วยนะ
Skibidi Skibidi บูมบูมโอ้โหฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าตำรวจสองคนเออโอ้โหโอ้ย
โหในที่สุดเราก็จัดการสกิบิดี้ทั้งหมดได้แล้วนะพี่ฝนนะ
ใช่เลยถ้าไม่ได้ไททันสปีกเกอร์แมนคอยบอกตำแหน่ง Skibidi Toilet แล้วก็มีหวังพวกเราปกป้องเมืองซากุระไม่ได้แน่นอน
ถูกต้องที่สุดเลยแล้วก็ดีนะเนี่ยที่ฉันกลับมาตามทุกคนไปช่วยทันนะ บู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 